สวัสดีค่ะ วันนี้ลี่จะมาเห่อนะคะ เห่อของที่เพิ่งได้มาใหม่ จริงๆก็ได้มาสักพักแล้วก็ใช้มาสักพักแล้วอะค่ะ แต่ว่าเพิ่งจะได้มาทำคลิปตัวนี้นะคะ สิ่งที่ลี่จะเห่อวันนี้ ก็คือ The Balm ค่ะ เครื่องสำอาง The Balm ที่กำลังฮิตในหมู่สาวๆ ตอนนี้นะคะ พี่โมเมได้แนะนำไป2รอบละ เป็น เครื่องสำอางที่ มีส่วนผสมของธรรมชาติอยู่ในนั้น แล้วก็มี การอ้างว่า บำรุงด้วยนะคะ ลี่ยังซื้อของ The Balm ไม่ครบนะคะ ตอนนี้ก็พยายามจะค่อยๆเริ่มเก็บเริ่มสะสมผลิตภัณฑ์ของ The Balm เพราะว่าพอซื้อมาเซตหนึ่งแล้วมาลองใช้เนี่ย ชอบมาก มาเริ่มจาก สิ่งแรกก่อนนะคะ สิ่งแรกก็คือ ครีมรองพื้นค่ะ Foundation ก็คือตัวนี้ Time Balm Foundation มีหลายสีค่ะ อันนี้เป็นสีมีเดียม จริงๆแล้วเรียกว่าค่อนข้างจะเข้มกว่า ผิวจริง นะคะ เข้มกว่าผิวจริงนิดนึง สีจริงของลี่น่าจะเป็น light medium มากกว่าค่ะ แต่ว่า ตั้งแต่พี่โมเมออกมา คนก็แห่ไปซื้อกันแบบว่าเยอะมากจนแบบของหมด เพราะว่าส่วนใหญ่ ผู้หญิงไทยอะค่ะ ก็จะ มีสีผิวคล้ายๆกันก็คือผิวเหลือง ก็จะเป็นประมาณ light medium อยู่แล้ว ของก็เลยหมดเร็ว ก็เลยเหลือแต่ medium ก็เลยสอยมา ดีกว่าไม่มี เพราะว่า ใช้สีเข้มแต่ กว่าผิวนิดนึง แล้วเวลาถ่ายรูปมามันก็ดูแบบ สวยค่ะขึ้น แต่ถ้าใช้ light medium เนี่ย บางครั้งถ่ายรูปมาอาจจะดู ลอยไปหน่อย ก็เลยตัดสินใจอันนี้ แต่ก็คิดว่าจะไปซื้อตัวที่เป็น light medium มาอีกเหมือนกันนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ก็ เป็นเนื้อครีมอะค่ะ เวลาใช้ก็ต้องวนๆอย่างนี้นิดนึง แล้วก็ เนื้อเป็นประมาณนี้ เกลี่ยง่ายค่ะ ไม่เป็นคราบเลยด้วย แล้วก็ตามคำอ้างของเขาอะค่ะ คือ สามารถแบบ บำรุงได้ด้วย ดังนั้นเวลาแบบแต่งไปเที่ยวไปไหนกลับมาดึกๆแล้วแบบโอ๊ยไม่อยากล้างหน้าขี้เกียจลืมอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ไม่มีปัญหาสามารถแบบว่าทิ้งให้อยู่บนหน้าได้ทั้งคืนนะคะ โดยที่ไม่สร้าง สิวหรือผลเสียใดๆกับผิวของคุณนะคะ ก็ ดี ถามว่ามีกลิ่นไหม ไม่มีอะค่ะ กลิ่นแบบ กลิ่นมันเป็นแบบ ธรรมชาติธรรมชาติอะค่ะ มันไม่ใช่กลิ่นน้ำหอม ต้อง กลิ่นแบบดูธรรมชาติมากๆเลย ก็ไม่หอมแต่ก็ไม่ได้เหม็นนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นอะไร ตัวต่อไปก็คือคอนซีลเลอร์ เป็น เซตที่มาคู่กันแบบนี้ ก็คือเป็น Time Balm เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ลี่ใช้สี Light ที่ซื้อ Light เพราะว่า จะเอามาใช้กับใต้ตาค่ะ แต่ว่ากะว่าจะไปถอยสีอื่นมาเหมือนกันที่แบบใกล้เคียงกับผิว เพราะว่าจะเอามาปิดพวก สิวบ้าง กระบ้าง ฝ้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนื้อมันก็จะคล้ายๆกันกับ รองพื้นเมื่อกี้นะคะ ก็คือเนื้อครีมแบบนี้ เกลี่ยง่ายเหมือนกันค่ะ เนียนๆ ใช้ดี ไม่มีกลิ่นเหมือนกันนะคะ กลิ่นเป็น สมุนไพรสมุนไพรนิดๆ ตัวถัดมาก็คือ ตัวนี้ มันคือ Primer Time Balm Face Primer Base Wizard นะคะ เนื้อก็เป็น เนื้อเป็นแบบเนื้อซิลิโคน ประมาณนี้ ใช้ดีมากค่ะ เกลี่ยง่าย ใช้ปุ๊บ ผิวเนียนลื่นมากเลย แล้วก็ใช้กับรองพื้นก็เนียนมาก ใช้ดีอะค่ะ พวก ผิวที่เป็นแบบ รูขุมขนกว้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็กลบได้เนียน แล้วก็ไม่ได้ใช้เยอะ เนื่องจากมันเป็นส่วนผสมของซิลิก้าก็ใช้นิดเดียว แล้วก็ เน้นเฉพาะจุดที่แบบ มีปัญหาอย่างของลี่เนี่ย ลี่จะมีปัญหาที่หน้าผากกับ แก้ม เพราะว่ามี รูขุมขนที่ใหญ่ แล้วก็จะแบบมันช่วงอย่างเงี้ย ก็จะใช้แค่นี้ อีกตัวหนึ่งที่แบบปลื้มมาก แล้วก็ใช้ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ได้ใช้ใน ลุคที่แต่งไปคือ everyday look แล้วก็คือตัวนี้ Balm Shelter Tinted Moisturizer SPF 18 นะคะ สีอันนี้เป็นสี Light Medium ใช้ดีมาก เพราะว่ามันเป็นตัวบำรุง แล้วก็ คือใช้แล้วผิวแบบก็ชุ่มชื่น เพราะว่าเป็นมอยเจอไรเซอร์ใช่ป่ะคะ แล้วก็ปรับสีผิวด้วย แล้วก็ ดีมาก กลิ่นก็หอม เพราะว่าเป็นกลิ่นแบบ ธรรมชาติธรรมชาติ พวกพืชผัก ถัดมาก็คือ อันนี้ก็มีอยู่ในลุคนั้นเหมือนกันคือ Liquid Time Balm นะคะ อันเนี้ยปลาบปลื้มที่สุด เพราะกลิ่นมันแบบ เย็นๆ สบายๆ แต่ว่าเหมือนแบบยาหม่อง การบูน ผักพืชใบเขียวๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วที่สำคัญคือ ปกปิดริ้วรอยไม่ใช่ริ้วรอยสิ ปกปิด ตาใต้ตาที่คล้ำดีมาก แล้วก็ใช้ง่ายเกลี่ยง่ายมาก เนื้อก็จะเป็นลิควิดแบบ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ เกลี่ยง่าย ปกปิดดี แล้วที่สำคัญคือ เขาอ้างว่ามีบำรุงอยู่ในนี้ด้วย ผลิตภัณฑ์พวกที่เป็นเบสทั้งหมดของ The Balm ค่ะ อ้างว่าสามารถ ทาทิ้งไว้ทั้งคืนได้แบบไม่ทำลายผิวหน้า แม้ว่าเราจะลืมล้างหรือไม่ได้ล้างข้ามคืนนะคะ ทุกตัวมีคุณสมบัตินี้เหมือนกัน อันต่อมาก็คือแป้ง เป็นแป้งอัดแข็งค่ะ เป็นแป้งฝุ่น ไม่ใช่สิ ไม่ใช่แป้งฝุ่น ต้องเรียกว่าแป้งอัดแข็ง แต่ไม่ผสมรองพื้น ไม่ใช่แป้ง two way นะคะ Sexy Mama สี translucent คือเป็นแบบ loose powder คือไม่มีสี ทาไปก็คือเห็นสีจริงของรองพื้นที่เราแต่งไปเมื่อกี้เลย อันนี้ก็ปลื้มมากเหมือนกัน เวลาใช้ก็ใช้กับแปรง ใหญ่ๆอะค่ะ ปัดปัดปัด ควบคุมมันได้เลิศมาก แต่ถ้าใช้กับแปรงคาบุกิน่าจะ work กว่า เพราะว่าใช้วนๆบับๆน่าจะเนียนแล้วก็ละเอียดกว่า แต่พอดีลี่ไม่มีลี่ก็จะใช้เป็นแปรงใหญ่ ปัดเอา ถัดมาก็คือ Staniac Staniac เนี่ยก็คือ ถ้าเปรียบก็คงจะเป็นแบบอุทัยทิพย์บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า อันนี้หอมมาก กลิ่นแบบสตรอเบอรี่ แล้วก็คุณลักษณะของมันเป็น เป็นเจลอะค่ะ เป็นเจลเหมือน เยลลี่ สีก็ติดทนมาก แล้วก็ใช้ทาได้ทั้งแก้มแล้วก็ปาก มีส่วนผสมของ อะโลเวล่าด้วย ก็คือจะบำรุงไปด้วยทาตัวนี้คือตัวนี้ ของ The Balm เหมือนกัน ตัวถัดมาก็คือ อันนี้ก็รักมากเพิ่งถอยมาไม่นานนี้ก็คือ The Balm Plump Your Pucker อันเนี้ยมีหลายสีแต่เลือกสีนี้มา สีโกโก้ My Coconut สี เป็นแบบนูดนูดอะค่ะ เป็นน้ำตาลนูดนูด เป็นน้ำตาลแบบอมชมพูนูดนูดหน่อย ทาแล้วก็จะแบบ ทำให้ปากดูแบบอวบอิ่มนิดนึง ทาไปปุ๊บจะรู้สึกเย็นๆเหมือนเราทาลิป ที่มันมีส่วนผสมของเปปเปอร์มินต์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเย็นๆ แต่เขาบอกว่าไอ้ที่มันเย็นๆเนี่ย คือมันกำลังทำปฏิกิริยาให้ปากเราดูแบบ อวบอิ่มเหมือน โจลี่เหมือนฉีดโบท็อกนิดนึง แต่ก็คือไม่ได้เห็นมากขนาดนั้นนะคะ แต่ช่วยได้คือมันก็จะแบบ นิดนึง ก็ชอบ เหตุผลที่ชอบไม่ได้ชอบที่ทำให้ปากเจอนิดๆนะคะ แต่ชอบตรงที่ มันเย็นๆ ทาแล้วมันก็เย็นๆ หอมๆ โกโก้ แล้วก็เย็นๆปาก ก็เลยชอบ ก็ว่าจะมีโอกาสอาจจะถอยมาให้ครบทุกสีอะค่ะ แต่ก็ ถามว่าราคาแพงไหม ราคาไม่แพงมาก ก็กลางๆ ก็ประมาณอันนี้คือ600กว่าบาท อีกอันนึงที่ไม่ใช่อยู่ในลายของ The Balm ก็คือ Peach Mickey ตัวนี้ Peach Mickey Fresh Sugar Aqua Jelly ตัวเนี้ยเห็นในหนังสือนานละ เขาพูดว่าเอาน้ำตาลมาทำให้เป็นเจลลี่ เพื่อเอามาเติมความชุ่มชื้นบนหน้า เคยสงสัยกันไหมคะว่า ทำไมบางครั้งหน้าเราก็แห้งแห้งจนเป็นขุย แต่อยู่ดีวันดีคืนดีก็หน้ากลับมามันหรือเช้าหน้าแห้งบ่ายหน้าเยิ้มอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเกิดมาจากผิวเราไม่มี ความชุ่มชื้นแบบมันไม่สมดุลนะคะ มันก็เลยแบบเดี๋ยวแห้ง เดี๋ยวมัน เดี๋ยวแห้ง เดี๋ยวมันอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเติมน้ำหล่อเลี้ยงผิว อันนั้นก็คือตัวเนี้ยมันเป็นส่วนช่วยเติมน้ำหล่อเลี้ยงผิวตรงนั้นนะคะ ลักษณะมันก็คือ เป็นเจลใสๆแบบนี้นะคะ นี่เนื้อมันจะเป็นเจลแบบนี้เลย ใส ถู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  มันก็ซึมหายไป แล้วก็หน้าก็ชุ่มชื้นมากค่ะ เพราะว่าลี่ใช้มาเนี่ยก็จะหมดกระปุกละ อันนี้คือเป็นกระปุกไซส์เล็กนะคะ มันมีไซส์ใหญ่อีก ไซส์ใหญ่ 400 กว่าบาทมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ซื้อไซส์นี้มาเป็นทดลองดูว่า work หรือเปล่า ใช้มาจะหมดกระปุกแล้วก็พบว่า work มาก จากที่เคยแบบเดี๋ยวมันเดี๋ยวแห้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นแบบ ไม่มันแล้ว แล้วก็ไม่แห้ง ปกติ ผิวเกือบปกติ อันนี้คือที่ใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะ ทั้งหมดก็คือของที่ลี่มาเหอะวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบใจนะคะ เหอะคราวนี้คงทำให้เพื่อนๆมีไอเดียหรือว่า ถูกอกถูกใจกับสินค้าตัวไหนของ The Balm และก็ตัว Peach Mickey ตัวนี้บ้างนะคะ ยังไงเจอกันใหม่ กับเหอะครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ